หมออะไรกินได้ เอ ไอ ตอบไม่ได้ข้อเนี้ย อืม
ปลาหมอ
หมออะไรกินได้
ปลาหมอ
เออ
ปลาหมอไง
เออ ไม่ใช่ผิด อืม
อะไรอ่ะ
อันนี้คิดเองป่ะแล้วบิดลงแล้วป่ะ
อ่ะตอบสิเอาก็เป็นคำถามไง เออ
หม้อแกง
คุยเอ
เออ
ไอ ตอบได้เหรอพี่โดเรมอนพี่
หมูยอ
หมูยอ
มันหม้อตรงไหน
ถูกต้องฮะ หมอยูไง
อ๋อหมอหมอยูไง
หมอยูก็หมูยอ
ไหนอะ
เออ
หมอดูหมูยอ
ถามเอ ไอ ดิไปถาม เอ ไอ ดิ พี่โดเรมอนเอไอปะเนี่ยไหนไหน
เอไอตอบว่าอะไร
เอ ไอ
เอไอตอบว่าอะไร
พี่เนมอนบอกว่า เอไอเอาอยู่
หมออะไรกินได้
กลางคืนกระจายออก
กระบายคืออะไรอ่ะ ทุก
ใส่
มุ้ง
คน
กระบาย
ฮะ
มุ้ง
จริงป่ะ
กระบายคืออะไร
เออกระบายคืออะไรก่อนคนถามอะ
เออ สบายคืออะไรวะ
กลางวัน
อธิบายได้ไหม
เออ
เก็บใส่กระบายกลาง
โอ้โหคำถามโบราณนี่เอง
กลางคืนกระจายออก
เออ
ดอกบัว
พี่บัญชาบอกมุ้งมุ้ง
มุ้งหรือเปล่า มุ้งหรือเปล่า
ไม่ใช่
ฟันปลอมฟันปลอม
อืม
เฮ้ย
<laughs>
ChatGPT แล้ <laughs> วมันคืออะไรวะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงมันมันตอบว่าอะไรวะกลางวันใส่อยู่ในปากเหมือนเก็บไว้ในกระบายเออมันมีคำนี้ด้วยอ่ะกลางคืนถอดออกมาวางไงก็กระบายน่าจะหมายถึงกระป๋องไหมหมายถึงที่ใส่มันอะ
อ๋อ
เออกระป๋องมั้ง
เออที่ใส่ฟันปลอมมาเขาเรียกว่ากระบาย
ใช่ไหมกบใช่เหรอ
กลางวันเก็บใส่กระบายกลางคืนกระจายออก
เชด
ใช่เหรอ
อื้อหือ
พวก ChatGPT นี่มันล้ำว่ะเฮ้ยมันรู้คำถามเหล่านี้ด้วยเหรอวะ
คำถามโบราณมากไม่รู้จัก
เฮ้ยนี่มันอันนี้โหดนะอันนี้ได้อยู่นะเออ
เออถ้าคำแปลกๆเนี่ยคำคำแปลกๆไม่แบบ
เฮ้ยเรียนรู้ว่ะ
พี่เจถามถาม
ไม่มีมันมันรู้นะพี่พี่เจ
ถามเลย
คำตอบคือร่ม
เอา
อ่ะเห็นไหมไม่ใช่
อ่ะ เอาไม่ใช่ฟันปลอมเหรอ
ดิหืมไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าล่มมาโอเค
แล้วกลางคืนกระจายออก
นี่นี่นี่นานาลีมีรูเพชรสีชมพูคารูนาลี
ล่มโอเค โอ้โห
โอ้หนักแล้ว
คำตอบคืออะไร
คำถามทุเรศจริง กบ
อะไรนะกบ
เอา นานาลีมีรูเพชรสีชมพูคารูนาลี
อ๋อ
ทับทิม
คุณคุ้นนะเนี่ยคุณคุ้นนะ
ตอบ
มัน
ไม่ใช่
ทับทิม
ไม่ใช่
เชอรี่
ไอ้คำตอบอยู่ในสีชม่พูนั่นแหละครับสีชมพูคือมีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ใช
เออเขาตอบเสื้อชั้นใน
ใช่ ฮะ
ไม่ใช่
เออเอาดิเอาดิ
นาลีมีรูเพชรสีชมพูคารูนาลี
แหวนเพชร
ไม่ใช่
ทับทิม
จะบินไหมอะช่องกับพี่เจ
ไม่ใช่
มันเป็นคำถามไม่มีหรอกเป็นคำถาม
อะไรเอ่ยอันนี้มันคืออะไรเอ่ย
ถ้าบินไอ้กบบิน
อะไรวะ
เสื้อชั้นในไม่ถูกพี่พี่บัญชา
เอาแล้ว เจ เจเจมินาย ChatGPT กุมขมับแล้วอันเนี้ย
อ่ะถามพี่เจถาม
ช่วยไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่เจถาม มันต้องดอกบัวสิ
มัน มันยาวอ่ะอืม
ไม่ใช่ได้ไงอะ
มะละกอ
เอา
อ๋อมันชมพูตรงไหนมะละกอมันสีส้มโอ้คำถาม
เพราะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอไอย้อนกลับไปเมื่อกี้ก่อนร่ม กลางคืนกระจาย หมายถึงเปิดร่มกลางคืนเหรอ
กระบาลกระบาล
กระบาล
กลางวันเก็บใส่หุบไงหุบใส่ไงกลางคืนกระจายออกไง
กระบาล ใช่
มันบอ
กระจาย
จริงๆเรากลางเรา
กว่าโลก
กระกระจายออก
เรากลางร่มกลางวันนะอืม
กระจายออก
อ่ะอันนี้อันนี้ อันนี้เกิดในน้ำตายในน้ำแต่ไม่ใช่ปลา
อืม
ดอกเอ่อใยบัว
เกิดในน้ำตายในน้ำแต่ไม่ใช่ปลา
ดอกบัว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ยุง
ใบบัว่
ไม่ใช
ใบบัว
คางคก
ไม่ใช่
มันไม่ตรงขนาดนั้น เกิดในน้ำตายในน้
ต้นนี้หรือเปล่าต้นอะไรนะที่อยู่ ริม
เป็นเครื่องปรุง
เกลือ
อ๋อ
ถูก
อ๋อ
เออไม่ต้องถามนะว่าได้มาได้ไงอะ
ไม่รู้
ำเราจะแพ้เอ
<laughs>
ไอ กันเหรอคืนเนี้ย
สารภาพเลยแล้ว
เราเป็นการเทสระบบไปว่า
ใช่
มัน
เธอ
ใช่ใช่
มันดีหรือมันไม่ดีไง
อ่
แล้วคลิป
อ่ะ
แล้ว
า
คลิปแมท
ทำไมอ่ะ คือยังไงนาเกลืองี้เหรอ
รัญชา
ใช
ก็เกลื่อไงมันเกิดมาจากน้ำมันเป็นเกล็ด
เออ
มันเป็นเกล็ด
แล้วน้ำก็ตายใน
เอาแล้วเกลือ
จากน้ำ
น้ำ
มันเกลือมันตุยได้ด้วยเหรอ
เค็ม
เขาก็มันก็เอาเอามาใช้มันตุยไหมล่ะ
อ๋อ
อุ๊ยไม่ผ่านนะคำถามกบ
เฮ้ยแต่มันเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะคำถามพวกคุณเสร็จ เอ ไอ ผมหมดนะ
อะไร
ฉันต้อง
อืม
เอ่ยยิ่งอะอะไรเอ่ยยิ่ง
โพสต์ว่าแมตช์วันนี้ฉันแพ้ เอไอ
ยิ่งลากยิ่งยาวยิ่งตัดยิ่งสั้น
อ่ะ ผม
ไม่ใช่
ถามใหม่
ยิ่งลากยิ่งยาวยิ่งตัดยิ่งสั้น
ยิ่งลากยิ่งยาว ยิ่งตัดยิ่งสั้น เชือก
เงียบกิ๊บ
ใยบัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใยรักรักเหลือใยตัดบัวให้เหลือใย ใยบัว
ไม่ใช่
เออ พี่โดเรมอนถูก
ไม่ใช่
ถนน
พี่โดเรมอนถูก
พี่โดเรมอนถูก เออ
ถนัดนะเราอ่ะพี่โดเรมอนเกมเนี้ย
ถนนเนาะ
อืม